สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับน้องออมสิน
เย้
ออมสินช่วยแนะนำตัวแล้วก็สัดส่วนนิดนึงครับ
ค่ะ ออมสินค่ะ สัดส่วน 36 24 34 ค่ะ แม็กซิมค่ะ ปี 2016 ค่ะ ก็ได้ top 20 ค่ะ
โหแม็กซิมนี่ต้องเซ็กซี่มากเลยนะ
ต้องแก่มากด้วย
เอ้ยไม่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 
<laughs> เขาปิดไปแล้ว
เฮ้ยไม่หรอกเขาก็ประกวดกันตั้งแต่เด็กไงแสดงว่าเราอ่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 าตอนนี้อายุเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ใช่ เออ
<laughs> น้องบอกเกลียดมึงตรงนี้แหละ
<laughs>
ไม่อยากพลาดของดีจากพวกเรา
หน้าอกเราครับอะไร
หนูไม่รู้อ่ะแต่ตอนนั้นที่เคยไปทำงานเป็นพิธีกรของเสื้อในแบรนด์หนึ่งอะค่ะ
คลิกลิงก์ใต้คลิป
เขาบอกว่ามันไม่มีไซส์หนู
A B C D แม่งเกินเกย
เลย
D A B C D E
มันมี E มันมี E มี F ด้วยนะ แล้วตอนที่ใส่ F อะคือเขาบอกว่า คือด้วยความที่เราต้องไปเป็นพิธีกรให้เขาอะมันต้องใส่ให้สวยอะห้ามเกินห้ามเนื้อเกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันกลายว่ามันแบบใส่แล้วมันไม่คุมอะ
อารมณ์เหมือนตัวเสื้อในตัวใหญ่แต่เหมือนปิดแค่หัวนม
จริงๆ <laughs> ไม่ใช่มันเหมือนแบบมีเนื้อเกินออกมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โหแม่งใหญ่มากเลยนะ โอ้โห อย่างใหญ่ <laughs> ออมสินเนี่ยมีสเปคไหมสเปคหนุ่ม
ไม่ได้มีเจาะจงค่ะก็คือแบบว่า เราชอบดูพฤติกรรมของเขามากกว่า ไม่ได้แบบว่าโอ๊ยต้องขาวต้องสูงต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะต้องแบบว่าอ่ะสูงกว่าเรานิดนึงเป็นสเปคแบบทั่วๆไปอ่ะ
ๆเราสูงเท่าไหร่
163ค่ะ
163ผู้ชายสัก170ขึ้นเงี้ยเหรอ
ได้ได้เลย
อ๋อไม่ติด
ก็คือได้เลยไม่ติดไม่ติดแต่ว่าแค่ว่าการเข้าหาของเราอย่างเงี้ยเราจะไม่ชอบผู้ชายที่แบบขี้เก๊กแบบว่าเข้ามาแล้วแบบ ยืดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นไร <laughs> อะไรประมาณนี
อ๋อเอาง่ายๆอ่ะคือเราดูคนที่บุคลิกมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอก
้ มากกว่า ใช่ค่ะ
มาแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคุยปกติเหมือนคุยกับเพื่อนดีกว่า
ใช่ ถูก
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าผู้ชายจะเข้ามาจีบน้องออมสินเนี่ย
ค่ะ
ควรจะเข้ามาวิธีไหน
เอาจริงๆนะสำหรับตัว
เออเอาจริงๆดิเอาจริงๆเออเอาจริง
เออ สำหรับตัวออมเองอ่ะออมจะไม่ชอบ
ติดต่อเราคลิกลิงก์ใต้คลิป
คนที่เข้ามาหาออมโดยที่เขายังไม่เคยรู้จักตัวตนออมเลยเพราะว่าใน Facebook ใน IG เนี่ยมันคือภาพลักษณ์ของการ sexy look ล้วนๆเขาจะไม่เคยรู้ว่าออมแบบโก๊ะแค่ไหนเป็นคนแบบติ๊งตองแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเขามองแค่ ภาพลักษณ์ภาพเดียวของออมอ่ะออมจะรู้สึกแบบว่า ไม่อ่ะเขาไม่ได้รู้จักตัวตนของออมจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาง่ายๆคือต้องเจอหน้ากันซะหน่อย
นิดนึง
เราก็อาจจะคุยกันด้วยตามงานหรืออะไรก็ว่าไป
ใช่มากกว่าค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถือซะว่าเป็นการ tie-in นะ
นิดน
คืออึยากจะจีบจ้างงานด้วย
ง <laughs> ไม่ใช่
เออ ไม่อันนี้เรื่องจริงไงแล้วก็แบบจะได้คุยเพราะถ้าไม่จ้างอะมันโอกาสเจอข้างนอกมันน้อยมากเลยนะจะให้ไปเดินตามห้างแล้วขอเบอร์เหรอวะ ถูกไหม
ก็มีนะก็มีนะ
เอาจริงเหรอเฮ้ยเคยไปเดินตามห้างสมัยนี้ยังมีอีกเหรอเนี่ย
มี มีโอ้ยสมัยก่อนนายแบบอะเดินมาจากไหนไม่รู้เดินมาแล้วมาขอเบอร์หนูตอนหนูกำลังกินข้าวใน food court อะแล้วหนูแบบ กินข้าวอยู่ไหม
จริงเหรอวะไอ้สมัยนี้แม่งยังมีอีกเออไว้วินเทจดีวะ
<laughs> มีบ้างมีบ้างขอไลน์อะไรอย่างเงี้ย
เราจะมาเริ่มเข้าคอนเทนต์ของรายการในวันนี้
<laughs> กลัวจัง
เป็นเกมคำถามถอดทีละชิ้น
อ่าฮะ
พี่ขอถามเรื่องส่วนตัว ได้ไหม
ได้ค่ะ
ส่วนตัวสุดๆเลยนะ
สุดๆเลยเหรอ
เป็นซุปเปอร์ส่วนตัวเลยนะวันเนี้ย
ได้
อ่าได้นะ
ไม่อยากพลาดของดีจากพวกเราคลิกลิงก์ใต้คลิป